โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วกับ AueGoFoward นะครับ วันนี้นะครับได้กลับมาทำหน้าที่นะครับ ดูแลลูกค้าเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับยอดขายที่ผ่านมาที่ผมไปส่งมอบนะครับ ลูกค้าทุกท่านผมยังคุยกันเหมือนเดิมทุกคนนะครับ รักทุกคนเลยแล้วขอให้ลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาด้วยอ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูตัวนี้นะครับ จะเป็นรถรุ่น Toyota Hilux Revo เป็นตัวขายของโชว์รูมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าณวันนี้เนี่ยคนมองนะครับว่ารถกระบะนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์เลยทีเดียว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็ยังเป็นรถที่ฮอตฮิตอยู่เหมือนเดิม ซึ่งผมอยากจะมาทำคลิปตัวใหม่ให้ลูกค้าดูว่า เฮ้ย สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตัว Entry เนี่ย มันมีอะไรว้าวมั่งนะฮะ นี่ตัวนี้เดี๋ยวผมขอปิดให้เขาเห็นชัดๆ นี่ให้มันสวยก่อนนะฮะ โอ้โห นี่เลยนี่คือตัวโฉมหน้าที่เป็น สองจุดสี่ prerunner เกียร์ออโต้หรือธรรมดาก็ได้คุณสามารถเลือกได้นะครับ ในราคาถ้าเกียร์ออโต้อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน และเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ สีเมทัลลิกถ้าสีขาวตัดไปอีก เจ็ดพัน นะครับผม โอเค เดี๋ยวมันจะมีอะไรตามผมไปดูครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันกิบอีกแล้วนะครับ กับ AueGoFoward ในช่วงเช็คออปชั่นนะครับ ของตัว รถใหม่นะครับ ของเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ รถคันนี้เป็นตัวปีที่ Minor Change นะครับ เปลี่ยนอ่า Improvement นะครับ ก็เพิ่มออปชันเข้ามาให้ในราคาเพิ่มมานิดเดียวเลยนะครับ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับได้ในเรื่องนะครับของตัวไฟนะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์เห็นไหมครับ ต้องบอกก่อนครับว่าตัวนี้คือ สองจุดสี่ Entry ตัวยกสูงนะครับ prerunner นั่นเองนะครับ เป็นแบบรุ่น สี่ ประตูนะครับ ดูนะครับ สี่ ประตูนะฮะ นี่ สี่ ประตูจริงๆนะ อ่า นะครับ ไม่นับกระบะท้ายเป็น ห้า ประตูไม่นับนะ อันนี้เป็น สี่ ประตูนะนะครับ ก็เป็นสีขาวนะครับ ซึ่งราคาถูกลงนะครับ จาก แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทจะเหลืออยู่แค่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เพราะว่าราคาสีขาวเนี่ยจะถูกกว่าสีปกติอยู่ เจ็ดพัน นะครับ ที่ไม่ใช่ขาวมุกเนาะ เป็นขาวธรรมดา นะครับ ขาวใสนะครับ ใสจั๊วะเลยนะครับ อาจะไม่มีตัวเม็ดเมทัลลิกให้เห็นเลย ราคาเขาเลยถูกลงนะครับ โอเค เรามาเริ่มดูออปชันกันก่อนนะครับ จาก ด้านหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากตัวของปี สองพันยี่สิบ ที่ผมเคยทำไว้นะครับ ในตัว สองพันยี่สิบ ที่ทำไว้ตัว สองจุดสี่ Entry prerunner ยกสูงนะครับ สองจุดสี่ เนี่ยเขาจะไม่มีไฟ โปรเจคเตอร์ที่เป็นแบบนี้ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบนี้ ไฟ daytime แบบนี้ ชุดไฟจะเป็นแบบฮาโลเจนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันก็สว่างอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ไม่ดีนะ มันก็สว่างอยู่นะครับ แต่ถ้าตัวนี้มันได้ เกรดเดียวกับตัวท็อปเลย ซึ่งซึ่งเหมือนเขาเพิ่มมูลค่าให้ลูกค้าไปนะครับ ลูกค้าจ่ายเพิ่มมาอีกแค่ประมาณหมื่นกว่าบาทคุณได้ชุดไฟหน้าแบบนี้ ได้กระจังหน้าสีโครเมียมที่เปลี่ยนมาจากสี คมเข้มเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบ ตรงนี้ก็ดำเงาหมดเลยนะครับ กระจังหน้าข้างในดำเงาหมดเลย ซึ่ง รถมันดูลงตัวมากๆนะตอนนี้นะครับ ก็สวยกันคนละแบบ ไอ้ตัวเก่าก็สวย ตัวนี้ ก็เพิ่มออปชันเข้าไปให้อีกนะครับ กลายเป็นว่าลูกค้าได้ไฟ ที่เป็นแบบ bi-beam นะครับ แอล อี ดี เลยนะ ตัวนี้ bi-beam แอล อี ดี มีสัญลักษณ์ Hilux Revo ตรงนี้ด้วย ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นโคม แอล อี ดี ได้เต็มรูปแบบเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยชุดไฟหน้าเป็นโคม แอล อี ดี เต็มรูปแบบเลย อันนี้ไฟ daytime นะ นะครับ อันนี้ไฟเลี้ยว อันนี้ไฟ สูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน เป็นหลอด bi-beam โปรเจคเตอร์นะครับ สวยงามมากๆเลย แอล อี ดี สว่างคมชัดมากๆกลางคืนนะ ส่องไปเป็นลำเลยอะนะครับ ตัวนี้เห็นไหมชอบไหมฮะดุดันดีไหม อ่าชอบกันไหมครับ อ่าไฟตัดหมอกไม่ได้มีให้นะ นะครับ อยากติดตั้งก็จัดไปครับอ่า บอกบอกครับบอกเลยอยากได้อะไรนะฮะ เซลล์อูใจดีฮะจัดการของแต่งนี่ถูกใจแน่นอน อันนี้นะครับจะเป็นล้อเดิมนะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นใช้ยาง Bridgestone เอ ที Dueler เลยนะ ใช้ยางดีมาก เป็นยาง All Terrain นะครับ วิ่งได้ทุกสภาพถนน ยี่ห้อ Bridgestone นะครับ ไว้ใจได้เลยยี่ห้อนี้ ใช้ดีจริง ผมใช้ Bridgestone Dueler เนี่ย โอ้โห ยางรถที่ติดกับรถผมมั่นใจสุดๆ นะครับ มันขับมันรู้ แล้วรู้สึกได้เลยว่ามันดีกว่ายางยี่ห้อที่แบบ no name หรือยางที่ไม่ใช่ยี่ห้อแบบแบรนด์ดังๆ เหมือนพวกมิชลิน Bridgestone เนี่ย คือการเกาะถนนต่างกันมากนะครับ ความรู้สึกในการขับขี่เลี้ยวโค้งอะไรต่างกันจริงๆ ก็นะครับถือว่าดีเขาให้ยางดีมา ขอบสิบเจ็ด สีโคมเข้มนะครับ สวยงามเหมือนเดิม อ่ะ เรามาดูนะครับ ตัวนี้ในความแตกต่างของ สองจุดสี่ นะครับ ก็นี่แหละที่ความต่างนะครับของตัวเดิมปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมก็อยากจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็หลังจากห่างหายทำคลิปไปนานเนาะวันนี้ก็อยากจะกลับมานะครับ ให้เพื่อนๆใน YouTube นะครับ ได้ติดตามกันต่อนะครับ โอเค เรามาชมรอบๆคันเลยนะครับ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับไอ้พื้นเหยียบทุกอย่างเหมือนเดิม สติ๊กเกอร์ prerunner นะครับ ก็มีมาให้อยู่แล้ว ที่เป็นอ่า Super Flex Suspension นะฮะ แล้วก็ไฟหลังเห็นไหม โอ้โห ตัวนี้มันสวยเหลือเกินนะครับ เป็นไฟแบบเหมือนเลขแปดเลขสามนะฮะ อันนี้ก็มี อ่าเขาเรียกว่ากันชนท้ายนะครับ เอาไว้เหยียบขึ้นนะครับ ได้ปกติ นะครับ อันนี้ก็ใส่กระบะ liner มาให้แล้วครับอันนี้ อ่าใส่กระบะ liner ไว้รอแต่งอย่างอื่นนะครับ มาดูตรงนี้ฮะถ้าลูกค้าแบบไปดูรถตาม ที่โชว์รูมหรือตามสถานที่จอดโชว์ต่างๆก็เซลล์ไม่อยู่ดูเองเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ หกจุดเก้า ลิตรต่อร้อยกิโลคืออะไรคือเอามาหารกับร้อยนะครับ หกจุดเก้า หารร้อยก็จะได้ สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ในสภาวะรวมนะก็เกือบ สิบห้า โลลิตร โอ้กระบะเครื่องใหญ่ สองจุดสี่ แรงขนาดนี้นะครับ ใช้เขาเรียกว่า ใช้น้ำมันน้อยนะครับน้อยมากเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับผ่านมอกนะครับนู่นนั่นนี่เราก็มาดูระบบนะครับ อ่าตัวนี้เขาไม่ได้ใส่นะจริงๆมันมี เอ บี เอส นะไม่ได้ติ๊กมันมี เอ บี เอส มีอะไรมาหมดนะพวกนี้ อี บี ดี มีหมดเลย นะครับนี่ตัวเลขตัวพวกรถสีอะไรสีขาวแบบรถกระบะสองตอนเห็นไหมกี่ซีซีก็มาดูตรงนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ก็เท่ากับ สองพันสี่ร้อย เครื่องยนต์ดีเซล สอง จี ดี เอฟ ที บี High นะครับ เกียร์ระบบเกียร์เป็นธรรมดา manual หก speed น้ำหนักรถเกือบสองตันนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับหนักใช้ได้เลย แล้วก็หน้ายางเห็นไหมให้แบบสองหกห้าแล้วก็ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับหน้ายางค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว จำนวนที่นั่งก็ห้าที่นั่งเนาะใช้ดีเซลได้ถึง บี ยี่สิบ บี สิบ ก็เติมได้นะครับ นี่ความปลอดภัยนะครับมาดูตรงนี้ไฟหน้า แอล อี ดี Projector ควบคุมอัตโนมัติแบบเปิดและสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วยนะนะคือว่าถ้าลูกค้าเนี่ยไปจอดเอ้ยไปขนของนะฮะแล้ว หน้าเชิดเนี่ยมันก็จะไฟหน้าไปดีดโดนเขาเนาะตัวนี้นะครับเขารองรับของเรื่องการปรับเปลี่ยนควบคุมให้แบบอัตโนมัติสูงต่ำเลยก็คือมันจะกดต่ำลงมาให้เมื่อเราขนของหนักและหน้าเชิดนะครับเขาจะมีแบบมอเตอร์ปรับไฟให้เองอัตโนมัติ นี่ไฟส่องสว่างกลางวันดีเออตืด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 นะครับอ่ะโอเคก็แค่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป หน้าจอก็สัมผัสแบบเดิม Apple CarPlay นะครับ ยู เอส บี Bluetooth เหมือนเดิมพวงมาลัยนะครับหัวเกียร์ยูเรเทนไป นะครับนี่นี่ ราคานะครับ มูลค่าเพิ่มอ๋ออันนี้ผมขอโทษนะแจ้งราคาเมื่อกี้ไปผิดเพราะว่าเป็นไปแจ้งเกียร์ออโต้ ตัวนี้ต้องเป็น แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับลดไป เจ็ดพัน นะครับอ่าจากตัวราคา แปดแสนสองหมื่นสี่พัน ก็คือลบสีขาวมุกไป เจ็ดพัน นะครับ อ่าเข้าใจแล้วเนาะเวลาไปอ่านก็ลองดูนะครับ สแกนบาร์โค้ดยิงดูก็ได้นะครับ Eco Sticker ก็คือจะบอกรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับตัวรถดีนะบางทีไม่มีเซลล์ยืนอยู่เราก็ไปดูเองเลย อ่ะมือจับก็แบบโครเมียมดูแข็งแรงไฟเลี้ยวนะครับแบบโครเมียม มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเจ๋งนะครับ นี่ นะครับ ก็ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้า แบบอ่า high grade ด้วยนะครับเป็นไม่ใช่เบาะผ้าแบบที่มันเป็นผ้าแล้วแบบจะเปื้อนง่ายๆนะเนี่ยหนังมันเป็นผ้าที่แบบ แข็งแรงอ่ะและเป็นผ้าที่แบบ texture มันมันค่อนข้างจะแบบ ไม่อ่อนโยนอ่ะไม่อ่อนแอนะดูแล้วมันค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแข็งแรงเลยแหละนะครับเป็นผ้า high grade นะเออไม่ใช่ผ้าแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนหนังได้ แต่ผมมองว่าถ้าใครชอบผ้านะ มันนุ่มหนึ่งสองมันเย็นสบายครับ เวลาถ้าแดดร้อนๆมามันไม่ร้อนเหมือนหนังนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าความสวยงามในตัวรถนะครับ มีอะไรบ้าง นี่มีตกแต่ง trim ข้างในให้เป็นแบบสีโครมเข้มๆ metallic นะครับ เข้มนิดนึงนะครับ ไม่เข้มมาก อ่า มาดูฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ฝั่งนี้มี cool box นะฮะ เปิดปิดนะครับ ช่องรับช่องเย็นนะครับ เปิดปิดได้ นี่ จะแช่ได้ถึง ห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ รักษาความเย็นไว้ ห้า ชั่วโมง หลังจากนั้นความเย็นจะค่อยๆลดถอยลงนะครับ อ่ะ ปิดลงมา ตัวนี้นะครับก็จะมีอะไร นี่ ที่เก็บของนะครับ ใส่พวกสมุดคู่มือรับประกันคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ จะเอามาไว้ในนี้เนาะ เพราะว่าติดรถไว้ตลอดนะครับ อ่า ไม่ต้องออกจากรถเลยนะครับ ที่จุดบุหรี่นะครับ มีให้สองตำแหน่งนะครับ หรือตัว เอ ซี นะครับ ก็คือเอาไว้ต่อพวกจุดไอ้อะไรนะ พวกจุดต่อ ยู เอส บี เวลาคุณจะต่อสาย ยู เอส บี เพื่ออาจจะติดกล้องหน้านู่นนั่นนี่นะครับ ก็สามารถเอามาทำได้ กระจกเป็นแบบปรับแสงสะท้อนแบบแมนนวลเนาะ อ่า ก็ปรับเองนะครับ เวลาเจอแสงไฟจากภายด้านหลัง อ่า ด้านนี้ก็มีคนแต่งหน้าให้นะ กระจกแต่งหน้าให้อยู่นะครับ โอเค มีมือจับขนาดใหญ่เลย ขนาดใหญ่มากนะครับ จับแล้วแน่นกระชับมือมีให้ทั้งสี่ฝั่งเลย ผมชอบรีโว่สี่ประตูเพราะอย่างนี้เลย Fortuner ยังไม่มีเลยนะไอตัวด้านหลังเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะ เดี๋ยวดูประตูก่อน แถบเมคาลิกนะครับ โครเมียม piano black ผ้านะครับ แบบ high grade อ่ะ มาดูประตูหลัง นี่นะฮะ ไม่น้อยหน้าประตูหน้าเลย ให้ตกแต่งเหมือนกัน โครเมียมเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้บุนุ่มเป็นผ้า ถ้าเปลี่ยนชุดเบาะหนังผมก็เปลี่ยนให้ แล้วก็เป็นตัวหนังให้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนจากตัวผ้าออกเป็นหนังให้เลยนะครับ ก็สีหนังก็ชอบแบบไหนก็บอกได้เลย อันนี้เป็น piano black นะครับ ที่ใส่วางแก้วน้ำลำโพง อ่า มาดูนะครับนี่อ๋อ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป นอกจากชุดไฟหน้ากับกระจังหน้าโคม โคมไฟหน้าก็ได้มานะครับ ก็กลายเป็นว่าลูกค้าก็ได้ความคุ้มค่านะครับ นี่ตัวนี้เบาะก็สามารถยกขึ้นได้นะนะครับ สี่สิบ หกสิบ นะครับ สามารถปรับขึ้นได้หมดทั้งสองฝั่งเลย หรือจะปรับขึ้นทีละฝั่งข้างล่างก็จะมีที่ใส่อ่าเหมือนรองเท้าได้นิดนึง แล้วก็ใส่อ่าเครื่องพวกแม่แรงนะครับ เวลาเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าเออแม่แรงกับอะไรนะไอตัวที่ไปขันล้ออะไหล่ด้านหลังเนาะนะโอเค ตอนนี้ก็ปิดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ห้อยแกงนะครับ สี่กิโลนะ ห้ามเกิน เดี๋ยวมันจะหัก มีสองฝั่งให้เลยนะครับ สองฝั่งให้เลย ตัวนี้ก็ใส่เอกสารได้สองฝั่ง เออ ดีดี อันนี้โอเค กว้างนะ มันเป็นกระบะขนาดใหญ่อยู่นะ กว้างกว้างเห็นปะเดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งกันดูข้างในครับ อึ๊บ โอ้โห นั่งหลังแล้วสบายมากเลยนะครับเป็นเบาะจะสูงขึ้นมานะครับถ้าตรงฝั่งซ้ายก็จะสูงขึ้นมาไม่เยอะแต่ถ้านั่งกลางเนี่ยจะสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็จะได้มุมมองที่ดี อ่าผมชอบนั่งกลางฮะมันดูสูงดีนั่งสบายโปร่งด้วย อ่าตัวนี้ไฟมีสองตำแหน่งนะไฟแมปเนี่ยมีให้สองตำแหน่งเลยนะครับก็เปิดเนี่ยเลือกเป็น auto door ไว้ก็ได้เปิดประตูก็จะติดอันนี้กดปิดตลอดนะครับ เนี่ยลองดูอารมณ์ภายในรถนะครับเผื่อใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่ ก็ สอบถามกันมานะครับก็สนใจก็ให้อู๋ Go Forward ดูแลได้นะ นะครับผมก็ดูแลลูกค้าบริการเต็มที่ นะครับไม่เลือกนะครับว่าใคร รวยจนนะครับผม วี ไอ พี ทุกคนใครเป็นลูกค้าผมผมให้ความเป็น วี ไอ พี ทุกคนเลยนะฮะ พวงมาลัยนะครับมันไม่ได้กลับด้านมาแบบนี้นะ อันนี้ผมหมุนพวงมาลัยไว้จะได้โชว์ตัวล้อตัวยางนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สองฝั่งเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูข้างหน้าเออแต่นั่งหลังสบายนะเนี่ย ดูขาผมนะก็เหลือนะ เหลือเลยล่ะเหลือเยอะ ตรงนี้ ที่พักแขนนุ่มด้วย เป็นหุ้มอ่าหุ้มผ้านี่แหละแต่ว่า มีบุนุ่มให้ด้วยนะครับรองแขนนุ่มสบายแน่นอน ถ้าเปลี่ยนหนังผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้ด้วยนะครับอ่าสนใจก็ทักมาเลยแอร์ปรับบิดนะครับ manual นะครับแอร์ปรับบิด manual เนาะตรงนู้นนะเห็นไหม แอร์ปรับบิด manual แน่นอนนะฮะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับไอตัวเกียร์เป็นแบบหก speed นะครับ อ่าเกียร์ถอยหลังนะครับอยู่ทางฝั่งเกียร์ที่เป็นเกียร์หนึ่งนั่นแหละจะผลักไปให้ถึงล็อกซ้ายสุด ส่วนตัวโหมด Eco และ Power ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้เปลี่ยนปรับโหมดนะครับการขับขี่เปลี่ยนลิ้นคันเร่งนะครับให้ ลิ้นคันเร่งนั้นสัมพันธ์กับการขับขี่ของเราและในช่วงสถานการณ์ที่เราต้องการ Eco ประหยัดครับ Power แรงนะครับ จำไว้ครับ Eco ก็ประหยัดน้ำมันครับ Power ก็แดกเอ้ยกินน้ำมันตัวนี้นี่ มีราวจับใหญ่เนี่ยแล้วมันเออ touching ดีด้วยนะคือผมชอบอ่ะเออเขาให้วัสดุที่ดีอ่ะหน้าหน้าจับอ่ะเออหน้าหน้าขึ้นขึ้นลงทั้งวันเลย เฮ้ย ยังไงนะครับก็ใหญ่ดีนะครับคือคือ Fortuner น่าจะให้แบบนี้บ้างนะฮะผมมองว่ามันเป็นรถยกสูงเหมือนกันทำไมไม่ให้มาแต่ Toyota ให้มาตัวที่เป็น Hilux Revo ทุกรุ่นให้มาที่เป็นสี่ประตูนี่ตัวยกสูงอาจจะได้หมดเลยนะ ไปเราไปดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ อ่ะก่อนไปข้างหน้ามาดูตรงนี้ก่อน มือจับนะครับขนาดใหญ่เปิดมานะครับนี่ ก็ โอ้โหหนักมากนะครับมือเดียวแทบไม่ไหว อ่าถ้าเกิดว่าอยากให้ได้เบาบอกผมนะเดี๋ยวจัดการให้จะใส่แกนตัว mechanic ตรงนี้ให้มันจะทำให้ผ่อนแรงไปห้าเท่ายกมือเดียวปิดได้เลยนะ ยกแบบนิ้วเดียวดิไม่ใช่มือเดียว โอ้อันนี้มือเดียวหนักมากนะครับผมจับกล้องมือซ้ายเดินไป โอ้ค่อนข้างจะใช้ได้เลยหนักมากเอาไปดูของทางด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่ ตัวนี้ เหมือนกันนะครับคล้ายๆเหมือนกับพวกรถโตโยต้าเกือบทุกรุ่นยาริสยาริสก็ใช้แผงแบบนี้เลยนะครับควบคุมแทบจะยกมาแบบเดียวกันนะครับ เบาะแล้วก็คือสามารถยกสูงต่ำได้นะนะครับเบาะสามารถยกสูงต่ำได้เลือกตามสรีระท่าน กุญแจนะครับมีไฟรูกุญแจให้ด้วยเห็นไหมฮะนี่สว่างมากแน่นอนกลางคืนนะครับทำให้คุณเสียบไม่พลาดแน่นอนทุกการเสียบนะครับเออ พูดอะไรของผมเนี่ยอ่า โอเคนี่ครับ อันนี้ปลดล็อกล็อกนะครับอันนี้ก็สามารถปิดเป็น jackknife key ได้แน่ นะครับให้สองดอกอย่างนี้แล้วก็เป็นดอกที่มีเป็นกุญแจสำรองนะฮะ สวยไหม อ่า อ่าเสียบเข้าไปเป็นระบบมีป้องกัน immobilizer ด้วยนะครับป้องกันการโจรกรรมด้วย พวงมาลัยปรับเข้าออกขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถเปิดฝาถังเปิด กระโปรงหน้านะฮะ อ่ะเราขึ้นมาดูกันก่อนนะฮะ นี่ฮะ โหหน้าปัดนะครับสวยงามมี Hilux Revo ด้วยอ่ะเปิดสวิตช์ให้เห็นเห็นกันหน่อย นี่หน้าจอที่ผมชอบเลยนะครับมีระบบ T-Connect ทุกคันนะ Toyota อ่าระบบ T-Connect คือระบบที่เอาไว้เวลาคุณจะหารถนะครับหรือเวลาคุณต้องการที่จะ อ่าเขาเรียกว่าเรียกดูข้อมูลเนี่ยมันจะลิงก์กันนะกับตัวพวก information ของเราว่าน้ำมันเหลืออีกเท่าไหร่วิ่งได้เท่าไหร่ คือน้ำมันเหลือเท่าไหร่ก็บอกอะนะครับแล้วก็อีกกี่กิโลคุณจะต้องเข้าสู่นู่นนี่คือเป็นระบบปฏิบัติการเพื่อเหมือนเป็นโอเปอเรเตอร์ส่วนตัวให้ลูกค้าเลย คือดีมากนะครับปีแรกให้ฟรีเลยระบบ T-Connect นี้ต่อขึ้นกับมือถือคุณนะคุณก็สามารถไปที่ไหนนะครับคุณก็สบายใจดูตัวรถได้เลยว่ารถคันนี้จอดสตาร์ทอยู่หรือเปล่า หรือดับเครื่องอยู่อยู่ตรงไหนแหวกดูได้เลยคือเฮ้ย เออนะวันนี้เนี่ยคือเหมือนเขาเชื่อมต่อให้รถกับคนมันใกล้เคียงกันมากที่สุดให้มันแบบ อยู่ใกล้กันมากที่สุดเออดีดีอันนี้ผมชอบนะครับ อันนี้นาฬิกานะครับนาฬิกาบอกทำไม มาลงมาก็ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้เนาะจอเนี่ยนะครับก็ เป็นจอที่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยทัชเร็วแบบรู้สึกว่าเฮ้ย มันว้าวนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่ผมทำคลิปแล้วผมชอบนะครับตั้งค่าบลูทูธแล้วมากดรับสายวางสายนะครับตรง เนี่ย นะครับ อ่าโอเคเรามาดูตรงหน้าจอ นะครับ Multi Information Display ตัวนี้ดีกว่าเพราะว่า ผมว่ามันเป็นไฮไลท์ของรุ่นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เตือนการเปิดประตูนะครับเตือนหมดเลยนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ่าเปิดประตูฝั่งไหนไว้นะครับก็จะมีบอกเตือน อันนี้เป็น Average นะครับการใช้งานทุกอย่างนะครับของตัวรถนะครับเท่าที่เขาจะทำมาให้เราได้ Setting นะครับตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะ Meter Custom เลือกเข้าไปนะครับ อ่าเลือกเข้าไปแล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับเลือก ภาษาไทยคุณก็จะได้ใช้ภาษาไทยคุณเก่งภาษาอังกฤษก็ใช้อังกฤษไปเลยนะครับ เนี่ยฮะ อ่า เห็นไหมครับ ดูสิ เออ มันค่อนข้างจะทำให้คนไทยเนี่ยใช้งานมันง่ายเลยนะครับ เลขความเร็วแบบดิจิตอลก็ดูได้นะครับ อัตราเฉลี่ยก็ใช้ได้นะครับ อ่า เห็นไหม โอ้ saving อ่า นี่ นะครับ อ่า จอตัวเรือนไมล์เนี่ยมันเรืองแสงแบบออปติตอลสีขาวสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็สามารถหรี่แสงนะครับขึ้นลงได้ เห็นไหมเวลาเขาปรับ Eco นะครับ เนี่ย Eco เห็นไหม Eco มันคืออะไรก็คือเวลาคุณปรับลิ้นคันเร่งนี่แหละ ที่มันมาจากตัวเนี้ย ถ้ากด power นะครับ power ก็มา power เลยนะครับ เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อน อ่า เห็นไหม power เห็นไหมครับ ตรงนี้ขึ้นมาลิ้นคันเร่งก็จะบอกมานะครับ กด power อีกครั้งมันจะหายไป ต้องการประหยัดกด eco ต้องการแรงกด power อยากให้มันหายไปใช้โหมด normal กดเอาออกจบ อืม ใช้งานง่ายไหมนะครับ ก็ไปดูในคลิปตัวที่ผมทำไว้ก็ได้ในตัว สี่ ประตูนะครับ ลองกลับไปดูในตัวของปี สองพันยี่สิบ นะครับ ภายในภายนอกมิติผมทำไว้ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้มาอัปเดตให้ดูกันว่ารถรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ มันมีอะไรที่แตกต่างจากปี สองพันยี่สิบ บ้าง นะครับ ดูนะฮะ อ่า ไฟแมปก็มีตรงกลางให้ด้วยนะครับ อ่า รีโว่ได้รับกระแสแรงดีมากเลยนะครับ รหัสเครื่องยนต์นะครับที่เป็นรหัสตัว อ่า หนึ่ง จี ดี เอฟ ที บี High นะครับ ตัวนี้ก็ได้แรงบิดแรงม้าดีมากๆนะครับ แรงบิดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ มีเรื่องของแรงม้าที่มี หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเลยทีเดียวนะครับ อัตราเร่งเนี่ยโอ้โหหายห่วงใช้ระบบหัวฉีด ไอ อาร์ ตัวใหม่นะครับ เหมือนที่ผมบอกไว้ในคลิปตัวก่อนๆนะฮะ ก็ลองไปดู อันนี้ผมเปิดกระจังหน้าไว้นะ มันก็เลยจะห่างๆกันนิดนึงนะครับ ดูรอบๆคันไปนะฮะ นี่ ใครกำลังสนใจอยู่นะฮะ ต้อง ต้องลองดูนะฮะอ่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยลดลงมาผมรีบมาทำคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาทำหน้าที่นะครับ ต่อนะฮะ ให้ลูกค้าได้ตัดสินใจกันง่ายมากขึ้นนะครับ กับใครที่กำลังอยากได้รถนะครับ Toyota Hilux Revo แบบ สี่ ประตู มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้เลือกเลยนะครับ ในส่วนของเชื้อเพลิงนี่ที่ผมบอกไปเห็นไหม ลืมที่ผมบอกก็มาดูตรงนี้นะครับ คู่มือในการเติมน้ำมันมันก็จะอยู่ตรงนี่แหละฝาถังนะครับไบโอดีเซลถึงได้ ยี่สิบ บี ยี่สิบ เลยนะครับ โอเค ช่วงล่างนะครับ ก็มาย้ำอีกทีนึงช่วงล่างนะครับ ก็เป็นแบบนี่ แหนบแผ่นซ้อนนะครับ เป็นเป็นแหนบสาม สามตัวนะ ตัวนี้เป็นแบบตัวที่แหนบให้ใช้แรงดึงเหนียวสูงนะครับ เป็น High Tensile Steel นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะให้รับน้ำหนักได้มากเท่าเดิมแต่ว่ามันก็จะทำให้รถเนี่ยนุ่มขึ้นนะครับ การทรงตัวดีขึ้นนะฮะ พวกช่วงล่างก็ปรับจูนมาใหม่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วล่ะนะครับ ก็ ช่วงผมต้องบอกเลยนะว่าผมขับส่งรถลูกค้ามาหลายๆคันในปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ประทับใจ Revo รุ่นนี้ที่สุดแล้วตั้งแต่ขับรถ Revo มาเพราะว่ามันไม่ล่อนนะฮะมันขับแล้วมันเกาะถนนดี มันจับถนนดีมากๆในตัวนี้ดีกว่าเดิมนะฮะ พวงมาลัยเนี่ยก็นะครับ ควบคุมได้ง่ายมากขึ้นสบายใจมากขึ้นโดยเฉพาะถ้าเป็นตัว mid ขึ้นไป หรือ mid หรือ high อะไรพวกนี้ มันจะมีระบบ วี เอฟ ซี Variable Flow Control ก็คือว่ามันจะคอย ปรับน้ำหนักตามความเร็วของเราให้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันทำให้เราขับขี่เนี่ยง่ายสบายนะครับกับตัวเราได้มากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ โอเคก็อย่าลืมนะครับตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สีขาวถ้าสีเมทัลลิกสีบรอนซ์เงินสีเทาสีดำนะครับเป็นราคา แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับกับ Hilux Revo นะครับหล่อๆนะครับตัวสูงหน้าหล่อมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะฮะ นี่นะฮะดูกันอีกรอบนะฮะ นี่เลย มาแบบนี้เลยนะฮะอ่า ได้ไฟหน้าแบบว่าชุดหล่อเลยไม่ต้องไปหาเปลี่ยนนะครับ สามสี่หมื่นไม่ต้องเปลี่ยนละคมไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปหาเปลี่ยนเป็นแบบตัว high ละให้แบบตัว high เลยนะครับ ชุดนี้รวมๆกันก็สี่หมื่นกว่าบาทแล้วผมว่า คุ้มค่ากับการรอคอยนะฮะของการรุ่น Improvement นี้ก็ขอจบนะครับคลิปเพียงเท่านี้นะครับกับ รถ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ นะครับ ฝากโปรโมชั่นไว้อีกนิดเดียวครับของ Toyota Leasing ยังต่อให้อยู่เรื่องของการลูกค้าอยากดาวต่ำไม่อยากใช้คนค้ำมีอะไร Buy Easy ครับลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ ซื้อนะครับโดยที่คุณไม่ต้องใช้คนค้ำได้นะครับเงื่อนไขคือคุณต้องมีการทำงานนะครับที่ มั่นคงมาแล้วสองปีขึ้นไปนะครับก็คือว่าอาจจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนั่นเองก็ คุณก็สามารถใช้สิทธิ์ตัวนี้นะครับมาขอดาวต่ำได้เริ่มที่ดาวสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ คุณต้องมีรายได้ที่ cover นะครับกับค่างวดนะครับสองเท่าค่างวดหรือหักภาระแล้วเนี่ยที่คุณมีคุณผ่อนนั่นผ่อนนี่อยู่ แล้วคุณหักมาแล้วมันเหลือสองเท่าค่างวดคุณก็มาซื้อได้โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำหรือกู้ร่วมรายได้แต่ถ้ารายได้คุณไม่พอคุณหาคนกู้ร่วมมานะครับรายได้นะครับพ่อแม่พี่น้องนู่นนั่นนี่มาว่ามาเดี๋ยวจัดการนะครับรวมรายได้ให้แล้วคุณก็มาดาวต่ำไปเลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะครับแต่ถ้ารายได้คุณคนเดียวไม่พอต้องเอามาอีกคนนะเป็นสองคนถูกไหมฮะ อ่ะจบไป Buy Easy ส่วน Buy More นะครับก็ลูกค้าสำหรับคนที่มีรถเก่านะครับเนี่ยรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเหมือนที่หน้าบ้านที่ผมซูมไปเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็ สามารถนำรถคันเก่าเนี่ย ที่เป็นชื่อนะครับต้องเป็นชื่อของตัวเจ้าของผู้ซื้อเท่านั้นนะคือเหมือนกับว่าเป็นชื่อเดียวกับคนซื้อนะครับโอนสิทธิ์ตอนนั้นไม่ได้นะครับก็คุณต้องโอนอ่าเขาเรียกว่าใช้รถคันนั้นมาแล้วหรือโอนสิทธิ์มาแล้วเป็นชื่อตัวเองสองปีขึ้นไปนะครับ ก็ลดจากสามปีนะเหมือนว่า Easy จะทำงานสามปีเหลือสองปีคือตอนนี้ Toyota Leasing ก็ เหมือนช่วยนะครับลูกค้าเหมือนกันว่าเออเราก็ จะได้ออกรถง่ายขึ้นไปใช้งานได้ทำงานหาเงินได้นะครับก็ณวันนี้นะครับมีโปรดีๆอย่างนี้อยู่นะครับดาวศูนย์ดาวห้าได้เหมือนกันนะ Buy More Buy Easy นะครับ Buy More คือรถเก่านะครับยี่ห้อใดก็ได้นะฮะแต่ถ้า Buy Easy ขอการงานคุณมั่นคงนะครับอ่าแล้วก็คุณประวัติเครดิตนะอันนี้สำคัญเลยทั้ง Buy More Buy Easy ขอประวัติดีนะ ขอ เอ็น ซี บี ปกติคือผ่อนปกตินะครับผ่อนดีไม่ไม่เอาแบบเคยมีติดบูโรมามันไม่ได้นะครับต้องขออภัยแทนไฟแนนซ์ด้วยนะครับก็เราจะได้เคลียร์กันก่อนที่จะคุย เรื่องของเอกสารการขายเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลากันโอเคขอบคุณสำหรับทุกท่านที่คอยติดตามผมมาตลอดนะครับก็ ติดตามกันต่อไปแล้วกันว่าผมจะทำอะไรในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ